สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอยู่ด้วยกัน หก ลัคนาราศีที่รุ่ง และอีก สาม ลัคนาราศีที่ควรระวังนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดวงดาวใหญ่ๆนะคะ และก็มีความสำคัญมากๆ โคจรย้ายราศีนะคะ ย่อมส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมาก ชาวลัคนาราศีกุมก็เป็นหนึ่งในจำนวน หก ลัคนาราศีที่รุ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำพยากรณ์จะมีความใกล้เคียงกับดวงชะตาของท่านมากที่สุดก็ขึ้นอยู่กับว่าลัคนาของท่านมีเกณฑ์การผูกดวงจากวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญมากๆเวลาเกิดหรือเปล่า ส่วนถ้าท่านใดไม่ทราบเวลาเกิดนะคะ ก็ดูในลักษณะของวันและเดือนค่ะ ก็คือท่านที่เกิดในช่วงของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ก็สามารถเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ยังท้อแท้และก็หางานทำยังไม่ได้นะคะ หรือบางท่านนะคะ หมดกำลังใจเซ็งกับชีวิตไม่เชื่อมั่นในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกิดความรู้สึกเช่นนี้นะคะ สร้างพลังใจให้ตัวเองเลิกที่จะเบื่อเลิกที่จะเซ็งกับชีวิตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นอนาคตของท่านนะคะ ยังรอท่านอยู่ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ มีดวงดาวที่ใหญ่ๆนะคะ โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีหลายๆดวงนะคะ ส่งผลให้ดวงชะตาของท่านนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวดวงแรกเลยนะคะ เราก็มาดูก็คือดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ซึ่งหมายถึงตัวตนของท่านในวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า นี้นะคะ เขาก็โคจรไปอยู่ในภพสหัชชะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค ดวงของท่าน ชะตาของท่านนะคะ เริ่มพลิกจาก ตกต่ำมาจนสู่จุดสูงสุดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ให้ลุกขึ้นมาค่ะ ถ้าท่านมีโครงการอะไร ท่านมีเกณฑ์การจะทำงานอะไร จงรีบกระทำ จงรีบไปหา จงรีบไปเจรจาเพื่อให้เกิดผลประโยชน์นะคะ สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะดีได้อย่างไรถ้าท่านไม่ลงมือกระทำค่ะ และดาวดวงต่อไปนะคะ ก็จะมาชี้ให้ท่านเห็นก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ ในวันที่ แปด เมษายนปี หกห้า นี้ ดาวดวงนี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินของท่าน และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ในเมื่อดาวการเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็จะส่งเสริมในเรื่องของการเงินของท่านตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีต่อจากนี้ไปนะคะการเงินของท่านจะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอและเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาถึงหนึ่งปีความมั่นคงของการเงินมาแล้วค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ลงมือกระทำการเงินจะเข้ามาได้อย่างไรถูกไหมคะ นอกจากดาวพระพฤหัสเขาจะมีความหมายในเรื่องของการเงินแล้วเขายังมีความหมายในเรื่องของภพโชคลาภด้วยดังนั้นนะคะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีต่อจากนี้ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภในเรื่องของสิ่งของไม่ว่าจะเป็นโชคลาภในเรื่องของเงินทองท่านอาจจะไปลงทุนทำอะไรนะคะลงทุนแต่น้อยแต่ได้กำไรมากหรืออาจจะได้โชคลาภในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบฟลุกฟลุกเสมอเสมอก็เป็นไปได้หรือในตรงภพโชคลาภนี้นะคะอาจจะหมายถึงโอกาสดีๆให้กับท่านนะคะที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการงานและการเงินนั่นเองค่ะ นอกจากการโยกย้ายของดาวพระพฤหัสและดาวพระราหูส่งผลดีให้ท่านเท่านั้นยังไม่พอนะคะในวันที่เจ็ดกรกฎาคมดาวมฤตยูค่ะก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านก็ส่งผลไปถึงเรื่องการงานของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะทำไมจิราถึงพยากรณ์อย่างนั้นคะก็ในเมื่อนะคะดาวการเงินของท่านโคจรไปได้เด่นไปได้ดีแล้วดาวพระพฤหัสดวงนี้ไม่ได้หมายถึงการเงินของท่านอย่างเดียวหมายถึงนะคะภพโชคลาภของท่านด้วยโชคลาภตรงนี้นะคะท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะได้เงินเข้ามาแบบง่ายๆหรือบางครั้งนะคะท่านอาจจะทำอะไรลงทุนไม่มากนักแต่ท่านได้กำไรเข้ามามากก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะหรือบางท่านนะคะอาจจะมีโอกาสดีๆนะคะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นำมาซึ่งการเงินนำมาซึ่งการงานนำมาซึ่ง รายได้ต่างๆเข้ามาอย่างเป็นกอบเป็นกำนั่นเองค่ะดาวการเงินอยู่ตรงจุดนี้นะคะประมาณหนึ่งปีหลังจากนั้นนะคะอีกหนึ่งปีเขาก็มาอยู่ในภพสหชะของท่านและก็ได้ตำแหน่งราชาโชคการเงินได้แบบพระราชาไม่ต้องเสาะไม่ต้องหาก็มาเองท่านลองนึกดูสิคะว่าเมื่อการเงินและโชคลาภมีความเด่นดีไปอีกหลายๆปีเช่นนี้ในเรื่องบ้านเรื่องรถ และก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านต้องเป็นไปในแนวทางที่ดีถูกไหมคะท่านอาจจะมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่ท่านอาจจะมีเกณฑ์ซื้อรถใหม่หรืออาจจะซื้อที่ซื้อทางเข้ามาก็เป็นไปได้เพียงแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ความอดทนของท่านนะคะมันมีบ้างไม่มีบ้างและก็ความรู้สึกเหนื่อยหน่ายเซ็งกับชีวิตนั้นมีมากมายนะคะฝังอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของท่านค่ะในบางครั้งนะคะท่านจะคิดมากจนบางครั้งท่านก็ปวดหัวพอสมควรนะคะแล้วก็เครียดในบางครั้งด้วยดังนั้นค่ะ ลุกขึ้นมานะคะ สร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเอง หางานทำหรือถ้าท่านใดมีงานทำอยู่แล้วนะคะ ขยันอดทนทำงานไปให้สุดนะคะทำงานจนกว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะคะ อนาคตอยู่ในกำมือของท่านค่ะ อยู่ที่ว่าท่านจะทำให้ไปเป็นแนวทางใดนะคะ ในดวงชะตาของบางท่านนะคะ ดาวพระพฤหัสดาวพระราหูและดาวมฤตยูอาจจะอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศนะคะ ท่านก็อาจจะเหนื่อยกว่าคนที่มีดวงดาวที่โดดเด่น แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องดีกว่าในอดีตอย่างแน่นอนเลยนะคะ ถ้าท่านมีความขยันและอดทนลงมือกระทำได้เลยนะคะ แต่คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกุมภ์ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ